การวางแผนประกันชีวิตนะคะ มีผลยังไงต่อการวางแผนทางการเงินในส่วนของปิรามิดทางการเงิน อี พี นี้เกดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ปิรามิดทางการเงินนะคะ เรียกว่าเป็น เอ่อ เครื่องมือหรือแนวคิดพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินค่ะ เป็นเรื่องของแผนการนะคะ ลำดับความสำคัญของการจัดการทางการเงินค่ะ ก็คือฐานปิรามิดนะคะ เป็นส่วนแรกที่เราต้องจัดการ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสภาพคล่อง เพราะสภาพคล่องก็จะมีผลต่อแผนการเงินในทุกๆด้านนะคะ ทุกๆด้านที่เราวางแผนเนี่ย ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแล้วเนี่ย เราก็สามารถจัดการได้ดีค่ะ ซึ่งเกดมีพูดเรื่องของปิรามิดทางการเงินไว้อีก อี พี นึงนะคะ เดี๋ยวเกดจะซับเอาไว้ข้างใต้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ การที่เราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จนะคะ ในการจัดการทางการเงิน วางแผนทางการเงิน เป้าหมายสูงสุดก็คือทุกวันสามารถมีใช้จ่ายอย่างมีความสุขได้ไม่กระทบกระเทือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหามีแผนฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถจะเตรียมเงินไว้รองรับได้ นี่คือเรื่องของปิรามิดทางการเงิน แล้วก็สามารถที่จะในอนาคตนะคะ มีความมั่งคั่งนะ แล้วก็มีผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องทำงานได้ หรือเกษียณยังมีความสุขได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแลคนในครอบครัวนะคะ เรามีลูก ลูกก็สามารถเรียนหนังสือจนจบได้นะคะ ถ้าเกิดหัวหน้าครอบครัวเกิดจากไปหรือเจ็บป่วยก็ไม่กระทบกับการเงินคนข้างหลัง รวมถึงนะคะ การส่งมอบมรดกเงินที่หามาได้นะคะ ก็สามารถจะส่งต่อให้คนข้างหลังได้นะคะ เรียกว่าส่งมอบความมั่งคั่งกับทายาทได้ ทีนี้เรื่องของปิรามิดทางการเงินนะคะ ลำดับที่สองของการจัดการทางการเงิน ก็คือเรื่องของจัดการความเสี่ยงประกันนะคะ การวางแผนประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยต่างๆเนี่ย เรียกว่ามีความสำคัญเป็นลำดับที่สอง ถัดจากการรับคล่องเลยนะคะ อี พี นี้นะคะ ก็จะมาพูดว่าประกันชีวิตนะคะ มีความสำคัญอย่างไรต่อการวางแผนทางการเงินให้เราประสบความสำเร็จบางทีเราคิดว่า เอ่อ การโอนย้ายความเสี่ยงเนี้ยเป็นแค่เรื่องของการจัดการแผนฉุกเฉินนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการโอนย้ายความเสี่ยง การวางแผนประกันที่ดีนะคะ ทำให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินในเรื่องของความมั่งคั่งได้อีกด้วยค่ะ การวางแผนประกันนะคะ จะเกี่ยวข้องกับวางการวางแผนทางการเงินด้านอื่นอย่างไรนะ ลองคิดตามนะคะว่าหากเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าไม่มีประกันหรือมีประกันที่ไม่เพียงพอเนี่ยหากต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองนะคะ สิ่งแรกที่จะกระทบก็คือสภาพคล่องของเงินฉุกเฉินที่เตรียมไว้ในช่วงเวลานั้นนะคะ เรียกว่าเงินสำรองสภาพคล่องของเราก็จะมีปัญหา เพราะว่าอาจจะช่วยได้ในระยะสั้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดค่ารักษาพยาบาลมันบานปลายนะ เงินสำรองฉุกเฉินสภาพคล่องที่เราเตรียมไว้ก็จะไม่พอนะคะ อาจจะกระทบถึงแผนการลงทุนนะคะ เช่นการสมมติว่าเราซื้อหุ้นเอาไว้ หุ้นบางตัวเรารู้ว่าเราถือไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ย เราจะต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ หรือแม้ว่า การลดหย่อนภาษีนะคะโดยการซื้อ ssf หรือ rmf เนี่ยถ้าขายก่อนเวลาผิดเงื่อนไขนะคะก็ทำให้ถูกปรับภาษีได้แล้วก็ทำให้ผลตอบแทนการลงทุนที่คาดหวังไว้ไม่ได้อย่างที่คิดนะหรือการซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะเพื่อเก็งกำไรเราก็ต้องมีระยะเวลารอคอยที่รอได้นะคะมันก็เป็นสินทรัพย์ที่สภาพคล่องต่ำแต่ถ้าเกิดถือเอาไว้เนี่ยในระยะเวลาหนึ่งเราก็สามารถที่จะได้กำไรจากมันได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะเรื่องของโรคร้ายแรงแล้วเราต้องใช้เงินฉุกเฉินเงินสำรองฉุกเฉินที่มีไม่เพียงพอนะคะก็ทำให้การวางแผนประกันเนี่ยมีผลค่ะถ้าเกิดว่ามีประกันนะคะมารองรับความเสี่ยงในตรงนี้เนี่ยทำให้เงินลงทุนของเราที่คาดหวังการลงทุนเอาไว้เนี่ยมันก็จะได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ค่ะอย่างเช่นนะคะเรื่องของการวางแผนเกษียณการวางแผนเกษียณเราก็เตรียมเงินเอาไว้ใช้ยามเกษียณใช่ไหมคะที่จะเตรียมให้เพียงพอตลอด อายุที่เราคิดว่าเราจะอายุยืนถึงเท่าไหร่นะคะถ้ามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นต้องใช้เงินรักษาตัวเงินเกษียณก็จะกระทบกระเทือนเช่นกันนะคะหรืออย่างเช่นเอ่อเงินมรดกนะที่เราคิดว่าเราจะเตรียมเงินไว้ส่งมอบให้ลูกหลานหากเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงนะคะเราก็ต้องใช้เงินรักษาตัวเยอะๆนะก็อาจจะกระทบเงินที่เราจะเตรียมไว้ส่งมอบให้กับลูกหลานที่เป็นเงินทุนการศึกษาเงินเรียนหนังสือหรือว่าเงินตั้งตัวให้กับเขาได้ค่ะเห็นไหมคะว่าการที่เราจัดการความเสี่ยงเอาไว้ได้ดีนะคะก็ทำให้แผนการเงินด้านอื่นๆสามารถบรรลุเป้าหมายได้ค่ะ เพื่อทำให้เห็นภาพของการวางแผนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็ขออธิบายว่าประกันชีวิตเนี่ยที่เรารู้จักกันว่ามีประกันชีวิตสำหรับคุ้มครองชีวิตนะคะกับประกันสุขภาพบางคนก็มองว่ามีแค่ตัวแอดมิดเนี่ยจริงๆแล้วนะคะประกันชีวิตนะคะและประกันสุขภาพจะแบ่งออกเป็นห้าหมวดนะคะถ้าเรารู้จักในห้าหมวดนี้นะคะก็จะทำให้เราวางแผนการจัดการเรื่องประกันได้ดีขึ้นค่ะแรกนะคะประกันชีวิตแบบเน้นความคุ้มครองหรือคุ้มครองสูงเรียกว่าประกันแบบตลอดชีพค่ะแบบนี้เรียกว่าเป็นแบบที่ first jobber นะคะคือเด็กจบใหม่นะจบมาปุ๊บทำงานปั๊บนะคะมีรายได้ถ้าจะเริ่มซื้อประกันชีวิตเล่มที่หนึ่งเล่มแรกนะคะแนะนำเลยค่ะว่าแนะนำให้ซื้อกรมธรรม์แบบนี้เป็นฉบับแรกนะคะเหตุผลนะคะก็คือว่ารายได้ช่วงแรกของการทำงานก็ยังไม่ค่อยมากนักนะอาจจะมีความสามารถในการเก็บออมได้ไม่สูงบางคนก็ยังต้องใช้หนี้กองทุนกยศที่กู้ยืมเรียนมาอยู่เลยนะคะหรือบางคนก็จะต้องส่งเสียช่วยค่าใช้จ่ายให้กับที่บ้านนะก็คือ บางคนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคนเล็กอะค่ะเป็นลูกคนโตที่ครอบครัวคาดหวังว่าเอ่อเรียนจบแล้วเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวคือมาช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วก็อาจจะส่งเสียน้องๆด้วยดังนั้นเนี่ยนะคะการซื้อประกันฉบับที่หนึ่งของเขาอะเรื่องทุนประกันนะคะมีความสำคัญแล้วก็เบี้ยถูกด้วยนะคะเบี้ยถูกด้วยก็ยังไม่ต้องคุยเรื่องของการเก็บออมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นการจัดการความเสี่ยงเบื้องต้นเลยค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นการประกัน ความสามารถของบุคคลนะคะ ประกันเรื่องมูลค่าทางเศรษฐกิจ ก็ควรเริ่มทำทันทีนะคะ ที่มีรายได้ก็คือหากเริ่มหารายได้ได้แล้วเนี่ย เขาก็จะเรียกว่ามีความสำคัญต่อครอบครัวแล้วนะคะ ก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจให้คุ้มครองค่ะ การทำประกันนะคะ ก็คือการปกป้องรายได้ในอนาคตที่เขาจะสามารถหาได้ค่ะ ลองนึกดูว่าบุคคลวัยทำงาน ถ้าเกิดว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ มีภาระเลี้ยงดูคนในครอบครัวนะคะ แบบ Sandwich Generation ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งวันหนึ่งก็ จะแก่ชราลงเรื่อยๆ แล้วก็มีดูแลครอบครัวใหม่ของตัวเองนะคะ ที่ภรรยาหรือลูกเล็กๆนะคะ ที่อีกหลายปีนะกว่าเขาจะเรียนจบ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่อยู่ใน Sandwich Generation เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะจำเป็นต้องมีทุนประกันที่สูงอย่างเพียงพอและคุ้มครองความเสียหายหากจากไปอย่างกระทันหันได้ค่ะ แบบตลอดชีพจึงเป็นแบบที่เหมาะที่สุดนะคะ เป็นแบบที่เบี้ยประกันถูกแล้วก็ได้รับความคุ้มครองสูงค่ะ ประเด็นนึงนะคะที่แบบตลอดชีพเหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เพราะว่าหัวหน้าครอบครัวมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ อาจจะมีความสามารถในการชำระเบี้ยที่ต่ำถึงแม้จะมีรายได้สูง แต่ว่ารายได้นั้นนะคะก็ต้องไปจัดสรรให้กับดูแลคนอื่นๆในครอบครัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีกำลังในการซื้อประกันได้น้อยนะ เก็บออมอาจจะไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นจริงๆที่อย่างน้อยต้องมีเรื่องของทุนประกันมีความคุ้มครองค่ะ ถัดมาค่ะ ก็คือประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะคะ แบบออมทรัพย์เนี่ยก็คือผู้ทำประกันก็จะคาดหวังทั้งความคุ้มครองและก็ผลตอบแทนไปด้วยในตัวนะคะ เนื่องจากว่าคำว่าออมทรัพย์หมายถึงว่ามันมีระยะเวลาครบกำหนดสัญญาค่ะ ถ้าแบบตลอดชีพเนี่ยจะเป็นความคุ้มครองในระยะเวลาแบบ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ แต่แบบออมทรัพย์จะเป็นระยะเวลาที่มีการกำหนดค่ะว่าจะครบสัญญา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สิบห้า ปีแล้วแต่นะคะ แล้วแต่จะเลือกในโครงการต่างๆนะคะ ก็เลยเรียกว่าออมทรัพย์เพราะว่าอาจจะมีการคำนวณ ไอ อาร์ อาร์ ด้วยนะว่าโครงการนี้ถ้าอยู่ครบสัญญาจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ แต่อย่าลืมนะว่าประกันชีวิตเนี่ยจบสัญญาได้สองแบบค่ะ แบบครบสัญญานะคะ กับแบบที่เราจากไปก่อนก็คือจ่ายเป็นทุนประกันนะคะ รูปแบบการออมทรัพย์ก็คือคนที่ซื้อก็จะคาดหวังว่ามีผลตอบแทนอยู่บ้างนะคะ ก็ได้เงินตัวเองกลับมาแล้วก็ได้ผลตอบแทนอยู่บ้าง ทีนี้เนี่ยเรื่องผลตอบแทนในแบบประกันออมทรัพย์นะคะ ก็จะไม่สูงมากนะส่วนใหญ่แล้วนะคะ แบบประกันออมทรัพย์ก็จะนำเงินไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะ หรือตราสารหนี้เป็นส่วนใหญ่นะ นอกจากว่าแบบประกันรุ่นใหม่ๆที่จะมีเรื่องของ Unit Link นะคะ เป็นทางเลือกมากขึ้นก็คือมีส่วนที่ non guarantee แต่ถ้าเป็นแบบประกันที่การันตีผลตอบแทนแบบออมทรัพย์นะคะ ก็จะเน้นนโยบายการลงทุนในเรื่องของพันธบัตร ดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ถึงตอนเนี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เรียกว่าเยอะแล้วนะคะ ทีนี้น่าสนใจยังไงนะคะ แบบประกันออมทรัพย์ก็คือว่า เงินคืนนะคะระหว่างสัญญานะคะหรือเงินครบสัญญาจะไม่ถูกหักภาษีนะถ้าปกติเราลงทุนนะคะถ้าเป็นเงินปันผลนะเราต้องโดนหักภาษีที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นพวกดอกเบี้ยเราต้องโดนหักภาษีที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยแบบประกันออมทรัพย์นะคะเวลาได้รับเงินคืนกลับมาระหว่างทางหรือเงินครบสัญญาจะไม่เสียภาษีอันนี้ก็ถือว่าเป็น benefit อย่างหนึ่งในเรื่องของผลตอบแทนนะคะทำให้เรียกว่าแบบประกันออมทรัพย์นะคะก็จะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าการออมในรูปแบบอื่นที่ที่มีระดับความเสี่ยงใกล้เคียงกันนะคะ ประโยชน์ของการทำประกันรูปแบบประกันออมทรัพย์นะคะก็คือการบังคับให้ออมอย่างสม่ำเสมอนะคะทำให้มีโอกาสที่จะสามารถสะสมเงินก้อนในระยะยาวได้อย่างแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าในสัญญาเนี่ยกำหนดระยะเวลาไว้แน่นอนเลยว่าต้องออมกี่งวดออมเมื่อไหร่นะคะ รายเดือนรายปีทุกวันที่เท่าไหร่ที่เราเริ่มทำสัญญานะแล้วก็เงินคืนคืนเมื่อไหร่คืนทุกกี่ปีนะคะทำให้บางทีก็คือในเรื่องของการวางแผนมันก็มันก็มีผลนะในเรื่องของความแน่นอนเรื่องของเวลานะคะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ก็จะรู้ล่วงหน้าแน่นอนว่าคืนเท่าไหร่วันไหนยังไงนะคะก็เป็นการจัดพอร์ตความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะว่าเราถือว่าแบบประกันออมทรัพย์ก็เป็นการ แบ่งความเสี่ยงไว้ในส่วนที่ความเสี่ยงต่ำนะคะก็ตอนนี้ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือประกันควบการลงทุนหรือ Unit Link นะคะก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงกว่าแบบออมทรัพย์นะแต่ก็มีเรื่องของการบริหารจัดการมาด้วยนะคะก็ต้องมีความรู้อีกระดับหนึ่งในการซื้อแบบประกัน Unit Link นะคะก็อาศัยว่าถ้าเป็น Unit Link ก็ต้องมีความรู้ทั้งสองฝั่งนะคะทั้งฝั่งผู้ให้การแนะนำที่เป็นตัวแทนนะคะแล้วก็ผู้ซื้อคือผู้เอาประกันเองก็ต้องเข้าใจในตัวสินค้าที่ดีพอด้วยนะคะแบบประกันออมทรัพย์ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองแล้วก็ต้องการเป้าหมายในการออมไปพร้อมๆกันนะคะคนที่เหมาะกับแบบนี้ก็คือวัยเริ่มต้นทำงานนะคะที่เริ่มออมในแบบประกันออมทรัพย์ไปพร้อมกับการศึกษาการวางแผนการออมเพื่อลงทุนในรูปแบบต่างๆนะก็ควรจะมีประกันออมทรัพย์คู่ขนานกันไปในพอร์ตเลยนะคะก็อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าลงทุนผิดพลาดนะคะก็ยังเหลือเงินออมอยู่ในแบบประกันออมทรัพย์อยู่ค่ะ แล้วก็หากเกิดความผิดพลาดนะคะเกิดจากประกันวัยอันควรนะคะไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ดูแลคนข้างหลังได้ตามที่คาดไว้นะก็ยังมีความคุ้มครองมูลค่าความสามารถทดแทนให้กับคนข้างหลังด้วยค่ะ คนอีกกลุ่มนึงนะคะที่เหมาะกับแบบออมทรัพย์นะในระยะสั้นๆนะคะก็คือกลุ่มคนที่เอ่ออยู่ในวัยที่อายุเยอะนะคะอายุเยอะๆแล้วเรียกว่าเป็นคนสูงอายุต้องการออมในระยะสั้นห้าปีสิบปีนะคะก็ต้องการบริหารเงินก้อนแบบที่ไม่มีความเสี่ยงแล้วก็อยากได้รับผลตอบแทนมากกว่าการออมเงินในการฝากธนาคารนะคะแบบออมทรัพย์ระยะสั้นก็ของบริษัทประกันจะมีออกมาในรูปแบบที่ไม่มีทุนประกันนะคะจะมีแบบนั้นเช่นฝากครั้งเดียวคุ้มครองห้าปีฝากครั้งเดียวคุ้มครองสิบปีรับผลตอบแทนหรือฝากห้าครั้งคุ้มครองสิบปีอะไรลักษณะนี้แล้วก็มีเงินคืนแต่แบบประกันพวกนี้จะเป็นแบบประกันที่ไม่มีทุนประกันนะคะก็เน้นให้เป็นทางเลือกให้กับ ให้กับผู้สูงอายุที่อยากได้รับผลตอบแทนการันตีค่ะ หมวดที่สามนะคะคือแบบประกันบำนาญเพื่อการวางแผนเกษียณนะคะ กลุ่มแบบประกันบำนาญก็เป็นแบบประกันที่มักจะเริ่มจ่ายเงินคืนนะคะ ตั้งแต่วัยเกษียณคืออายุ ห้าสิบห้า ปีหรือ หกสิบ ปีนะ ปัจจุบันก็เริ่มมีแบบประกันบำนาญที่เริ่มจ่ายบำนาญที่อายุ หกสิบห้า นะคะ รองรับสังคมผู้สูงวัยค่ะ พวกแบบประกันบำนาญที่เริ่มจ่าย หกสิบห้า ก็คืออาจจะรับได้ยาวถึง หนึ่งร้อย ปีเป็นต้นไปไปเลยนะคะ ในอนาคตนะ คาดว่า เพราะคาดว่าอายุการทำงานของคนเราอะค่ะ จะต้องขยายยืดออกไปนะ ในยุโรปอเมริกานี่เขาเริ่มขยายอายุเกษียณเป็น หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ ซึ่งถ้ายังแข็งแรงอยู่ยังทำงานได้อยู่เนี่ย ก็ยังคงต้องเรียกว่าการทำงานเป็นเรื่องที่ทำให้เราสดชื่นด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ต้องเก็บเงินในระยะเวลาที่นานออกไปอีกค่ะ เพื่อที่จะดูแลตัวเองยามชราหากมีอายุยืนนะคะ แบบประกันบำนาญจะมีลักษณะเฉพาะที่เหมาะกับการวางแผนเกษียณโดยตรงนะคะ คือแนะนำนะคะว่าถ้าอยากวางแผนเกษียณควรใช้แบบประกันบำนาญโดยตรงนะคะ อย่าใช้แบบประกันออมทรัพย์ แต่บางคนก็ยังมองว่าอยากได้เงินคืนเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากได้เงินก้อนในระยะเวลาที่เร็วหน่อย เช่น ได้รับเงินก้อนตอน หกสิบห้า ตอน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงมาใช้แบบการออมทรัพย์ แต่แบบประกันบำนาญเนี่ยจะไม่ใช่มีเงินก้อนนะคะ ในระหว่างวัยเกษียณจะเป็นเงินที่เป็นเงินบำนาญเลี้ยงตัวไปจนถึงเกษียณนะคะ ยังมีแบบประกันบำนาญบางตัวที่ที่เวนคืนได้ระหว่างทางกับแบบประกันบำนาญบางตัวที่ห้ามเวนเวนคืนนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้ประเมินความเสี่ยงในการลงทุน แล้วสามารถที่จะจ่ายเงินบำนาญเลี้ยงเราอ่ะได้ถึงอายุยืนๆมากขึ้นถึง แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปเลือกดูในไอเดียว่าจะใช้แบบประกันแบบไหนเป็นเครื่องมือในการวางแผนเกษียณนะคะ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยแนะนำให้ใช้แบบประกันบำนาญโดยตรงเลย เพราะว่ามันจะเป็นรายได้ประจำนะคะ ที่รองรับค่าใช้จ่ายพื้นฐานในชีวิตของเราวัยเกษียณค่ะ ข้อดีของแบบประกันบำนาญโดยตรงนะคะ ก็คือมันเป็นการที่วางแผนได้แน่นอนค่ะ ว่าจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ทุกกี่เดือนทุกเดือน ทุกปี ยังไงบ้างนะคะ จะได้วางแผนค่าใช้จ่ายได้ แล้วก็ทำให้มีความสบายใจปลอดภัยนะคะ สำหรับคนสูงอายุ ถ้าเกิดว่าพออายุมากๆเข้าเนี่ย เราก็จะมีความสามารถในการจัดการทรัพย์สินที่น้อยลงนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหากว่ายังมีการลงทุนควบคู่กับการ รับเงินจากประกันบำนาญไปด้วยค่ะ ทำให้การวางแผนการลงทุนนะคะ ก็วางแผนได้ดีมากยิ่งขึ้น หากช่วงที่เอ่อเรียกว่าตลาดขาลงนะคะ เราก็ไม่ต้องถอนเงินออกมานะคะ เราก็ใช้เงินบำนาญไปก่อน หรือประหยัดในช่วงเวลานั้นนะคะ และเกิดช่วงไหนที่ตลาดขาขึ้น มีกำไรจากการลงทุนมากขึ้น ค่อยถอนเงินออกมาจัดการได้นะคะ ก็เรียกว่าประกันบำนาญก็ช่วยนะคะ ทำให้การวางแผนการลงทุนของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่แบบประกันบำนาญเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความสนใจมากอย่างเพียงพอนะคะ เรียกว่าข้อมูลนะคะบอกว่าเอ่อของคปภ.นะคะบอกว่าจะมีคนซื้อประกันในกลุ่มบำนาญอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของแบบประกันทั้งหมดเองนะคะอ่าเพราะว่าคนก็ยังสนใจที่จะเห็นเงินครบสัญญาของประกันอยู่ ยังไม่มีใครที่ยังน้อยคนที่มีความเข้าใจนะคะ ที่จะคิดว่าจะซื้อประกันเพื่อรับเป็นรายได้ประจำไปตลอดชีวิตนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าถ้าใครยังไม่มีประกันบำนาญอยู่ในพอร์ตนะ หรือใครที่มีอยู่บ้างแล้วนะคะ ลองดูซิว่าจะเพิ่มตรงนี้ดีไหม เพราะว่าในระยะยาวมันความสำคัญมากจริงๆค่ะ ไปทำตอนอายุเยอะๆทำไม่ทันนะคะ อ่า ทำให้คุ้มที่สุดก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ กลุ่มที่สี่ค่ะ กลุ่มประกันสุขภาพแล้วก็โรคร้ายแรงนะคะ ก็คือเป็นหมวดที่เรียกว่าให้คนให้ความสนใจในการซื้อประกันมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมองเห็นชัดๆเลยนะ ประกันเงินออมต่างๆ หรือว่าประกันชีวิตเนี่ยยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ประกันสุขภาพรู้สึกว่ากระทบตัวเองทันที ถ้าเกิดว่าไม่สบายขึ้นมาต้องควักเงินออกมารักษาตัวอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มประกันสุขภาพเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่คนให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ ทีนี้เนี่ยการเลือกซื้อประกันสุขภาพก็จะมีการลังเลค่ะว่าควรจะซื้อเมื่อไหร่ซื้อเท่าไหร่ดีนะ แล้วก็ถ้ามีสวัสดิการอยู่แล้วควรซื้อเพิ่มไหมนะคะ เพราะเบี้ยประกันสุขภาพเป็นเบี้ยที่จ่ายทิ้งปีต่อปีนะคะ คำว่าซื้อเมื่อไหร่บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเราให้อายุมากกว่านี้อีกหน่อยนึงค่อยซื้อ ให้มีความเสี่ยงมากกว่านี้อีกหน่อยนึงค่อยซื้อนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือสุขภาพของเรามันมีโรคแฝง ตัวเรามีโรคแฝงถึงจะเจ็บป่วยไม่ชัดเจนนะ แต่ถ้าเกิดวันนึงโรคแสดงอาการขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถึงไม่ไม่ถึงเป็นโรคประจำตัวหรือไม่ถึงกับแอดมิดนะคะ แค่ ตรวจเจอว่ามีซีสต์หรือมีคอเลสเตอรอลมีไขมันสูงนะคะ ก็ทำให้สมัครประกันยากแล้วนะ ดังนั้นความว่าซื้อเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้อง ต้องดูค่ะว่าตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ดูแลตัวเองดีแค่ไหน กรรมพันธุ์ครอบครัว แนวโน้มความเสี่ยงเป็นยังไง ถ้าเกิดยังไม่ซื้อหรือซื้อน้อยก็ถือว่าเรารับความเสี่ยงเอาไว้เอง ถ้าซื้อเยอะก็ถือว่าโอนย้ายความเสี่ยงมาให้บริษัทประกัน แต่ซื้อเยอะเนี่ยเป็นเบี้ยทิ้งนะคะ เงินของเราก็อาจจะเสียโอกาสในการไปทำอย่างอื่น ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะคะ หรือสำหรับคนที่มีประกันอยู่แล้วเนี่ย ก็คิดว่าเอ๊ะควรซื้อเพิ่มเท่าไหร่นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะตั้งใจนะคะ วางแผนอย่างจริงจัง ให้ความสำคัญ ศึกษาหาความรู้ แล้วก็ปรึกษาตัวแทนมืออาชีพนะคะ ให้เขาช่วยให้ความเห็นและให้คำแนะนำนะคะ บางคนเนี่ยไม่แม้แต่หยุดคิดเลย ผลัดเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าได้แค่ได้คิดเนี่ย ก็เรียกว่าเข้าใกล้ความปลอดภัยเข้าไปแล้วค่ะ ความคิดที่ว่าความเจ็บป่วยนะคะ จะเกิดกับคนที่มีอายุเยอะมากขึ้น ก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะคะ ลองไปดูในโรงพยาบาลดูค่ะ ก็จะเห็นว่าคนที่มาปรึกษาคุณหมอนะคะ มารักษาตัวนะ ก็มีทุกวัยทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ รวมถึงแผนกเด็กด้วยนะคะ ไปดูแผนกเด็กเนี่ย จริงๆก็คือเด็กเยอะจริงๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าเอ่อความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ย มันก็ไม่ได้เลือกเพศเลือกอายุนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็โอเคล่ะ พฤติกรรมเราดีนะคะ ดูแลตัวเองกินอาหารดีออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอนะคะหรือว่าประวัติครอบครัวเราดีมีประวัติสุขภาพที่ดีก็อาจจะมีผลในเรื่องของการวางแผนการรับความเสี่ยงนะคะแต่เกดคิดว่ามีน้อยดีกว่าไม่มีนะคะติดเอาไว้ก็ยังดีค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะที่มีสวัสดิการดีอยู่แล้วก็อาจจะวางแผนนะคะช้าออกไปอีกหน่อยนึงนะก็คิดว่าตัวเองไม่อยากรับความเสี่ยงเรื่องนี้เพราะว่ายังไงก็เบิกได้จากที่ทำงานเต็มที่อย่างน้อยนะคะต้องติดเรื่องประกันโรคร้ายแรงเอาไว้ค่ะแนะนำนะคะซื้อประกันโรคร้ายแรงเอาไว้ก่อนสักเล่มหนึ่งนะคะหรือถ้าประกันสุขภาพก็ติดเข้าห้องถูกๆเอาไว้เผื่อนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นวงเงินเสริมเนอะเผื่อที่ทำงานเราให้ค่าห้องไม่เพียงพอเราก็เอาอันเนี้ยไปเสริมได้ค่ะหรือบางทีนะคะจับพลัดจับผลูนะเรามีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนงานเอ่อได้เงินเดือนที่ดีมากๆเลยนะแต่ว่าไม่มีสวัสดิการให้หรือนะคะเราอาจจะวันหนึ่งนะมีโอกาสออกมาลาออกมาจากงานประจำก่อนก่อนวัยเกษียณนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจเป็นอาชีพอิสระนะคะก็ทำให้เอ่อไม่มีสวัสดิการรองรับก็ต้องเป็นสวัสดิการที่เตรียมเอาไว้นะคะก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะว่าสวัสดิการที่ทำงานที่มีเอาไว้เนี่ยเรียกว่าสวัสดิการติดโต๊ะนะคะแต่การซื้อประกันสุขภาพเป็นของส่วนตัวเรียกว่าสวัสดิการติดตัวค่ะก็อย่างน้อยก็ต้องมีติดเอาไว้บ้างนะคะเพราะว่าการสมัครทำประกันไม่ใช่ว่าเรานึกจะสมัครก็สมัครได้นะคะเราจะมีโรคแฝงอยู่ก็ได้ค่ะ หมวดสุดท้ายนะคะหมวดที่ห้าค่ะสำหรับการเรื่องของการวางแผนจัดการความเสี่ยงด้วยประกันชีวิตนะคะก็คือประกันการสูญเสียรายได้กรณีเกิดทุพพลภาพแล้วก็พวกกลุ่มชดเชยรายได้ค่ะหากเราต้องนอนเจ็บป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะหรือเราเกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดทุพพลภาพชั่วคราวนะก็จะมีเงินชดเชยนะคะเป็นเรื่องของเอ่อดูแลเราในเวลาที่เราไม่มีรายได้ออกไปทำงานไม่ได้ค่ะก็คือประกันชดเชยรายได้เนี่ยก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะต่อบุคคลที่ทำงานในกลุ่มของอาชีพอิสระนะคะหรือเจ้าของกิจการก็หากไม่สามารถไปทำงานได้ต่อเนื่องหลายๆวันนะคะก็จะขาดรายได้ไม่เหมือนกับพนักงานประจำนะคะพนักงานออฟฟิศที่ยังพอมีเงินเดือนเป็นรายได้ประจำอยู่นะ ก็ผลกระทบระยะสั้นก็อาจจะไม่มากถ้าเกิดว่าอย่างตอนนี้ถ้าเกิดป่วยนะคะติดโควิดขึ้นมาก็ต้องรักษาตัวอย่างน้อยสิบสี่วันนะคะทำให้ขาดรายได้ทีนี้แหละหลายวันมากๆเลยนะถ้าเกิดคนทำงานอิสระนะคะเรื่องของการมีประกันในส่วนของชดเชยรายได้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ อีกกรณีนึงนะคะกรณีเกิดทุพพลภาพนะคะก็เป็นกรณีที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึงนะก็โอกาสเกิดมันก็ถือว่าน้อยน้อยกว่าปกว่าอื่นๆนะคะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะมันก็กระทบอย่างรุนแรงนะคะนอกจากเราจะไม่มีรายได้แล้วเนี่ยเราอาจจะกระทบคนที่มาดูแลเรานะคะคน ใกล้ชิดเราที่เขาต้องลาออกจากงานหรือทำงานได้น้อยลงเพื่อมาดูแลเรารายได้ครอบครัวก็จะหายไปค่ะแต่ว่าในประกันชีวิตนะคะจะมีส่วนที่แถมฟรีให้นะคะเรียกว่า Waiver Premium ดับเบิลยู พี นะคะอันเนี้ยเป็นการยกเว้นการชำระเบี้ยหากเกิดกรณีทุพพลภาพนะก็ไม่ได้ไม่ได้มีเงินชดเชยอะไรให้เราแต่ว่าถ้าเราซื้อประกันเอาไว้อย่างตระกูลพวกออมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่ต้องออมแล้วนะเขาก็จะออมให้เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้วนะคะเพราะว่ายกเว้นการชำระเบี้ยไปเลยนะแต่ที่ไม่ต้องเสียเบี้ยตรงส่วนนั้นนะสัญญาที่มีชดเชยอีกตัวหนึ่งนะคะคือพวกกลุ่มประกันอุบัติเหตุที่ใช้พวกกับสัญญาหลักนะคะชื่อว่า เอ ไอ นะคะก็คือจะมีชดเชยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเป็นระยะเวลาสิบปีนะคะก็คือถ้าเกิดเราซื้อทุนประกันไว้เอ่อหนึ่งล้านบาทเนี่ยถ้าเกิดทุพพลภาพถาวรนะคะทุพพลภาพวัดจากอะไรวัดจากศาลสั่งนะคะก็คืออาจต้องเอาความเห็นแพทย์รับรองแพทย์ไปแล้วขอศาลสั่งทุพพลภาพถาวรนะคะถ้าไม่ศาลสั่งก็คือเป็นคุณหมอระบุแล้วก็มีหลักฐานประกอบนะคะทุพพลภาพถาวรเนี่ยพิการนะก็คือจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันสิบปีเป็นค่าเลี้ยงดูถ้าทุนประกันหนึ่งล้านก็จะได้เงินชดเชยปีละ หนึ่งแสน เป็นเวลาสิบปีค่ะก็เรียกว่าในสัญญาประกันชีวิตนะคะก็จะมีตัว Waiver Premium นะคะมีตัวประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ นะแล้วก็ชดเชยรายได้จากการ Admit นะคะเรียกว่า Hospital Benefit หรือ เอช บี นะคะเป็นต่อวันอันนี้เป็นตัวชดเชยเอ่อประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ เนี่ยต้องทุพพลภาพถาวรก็ได้นะคะหากเกิดอุบัติเหตุแล้วทำงานไม่ได้สามวันเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่คุณหมอให้ความเห็นนะคะหรือแล้วแต่ฝ่ายพิจารณาพิจารณาความรุนแรงของการเกิดเหตุครั้งนั้นนะคะว่าต้องพักรักษาตัวกี่วันก็จะมีการจ่ายชดเชยรายได้เป็นเงินให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของวงเงินนะคะซึ่งเปอร์เซ็นต์ของวงเงินก็แล้วแต่นะคะว่าเรามีอาการมากน้อยแค่ไหนค่ะก็บางคนนะเกิดอุบัติเหตุขาแพลงไปทำงานไม่ได้นะคะเอ่อเมื่อยื่นทำเคลมเข้าไปก็อาจจะมีเงินชดเชยมาให้ สามพัน ห้าพัน บาทในช่วงเวลาที่รักษาตัวนะคะเป็นเงินที่เรียกว่าเป็นเงินที่ให้เราเลยนะอันนี้พวกชดเชยนี่จะเป็นเงินที่ให้เราเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลค่ะ สุดท้ายนะคะการพิจารณาในการซื้อประกันชีวิตเพื่อโอนย้ายความเสี่ยงในแต่ละช่วงวัยนะคะก็ต้องพิจารณาดังนี้เลยค่ะ ก็คือข้อแรกนะคะถ้าทำประกันน้อยเกินไปนะความคุ้มครองไม่เพียงพอเมื่อเกิดเหตุก็จะไม่สามารถครอบคลุมนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นได้อ่าข้อที่สองนะคะหากจ่ายเบี้ยประกันในสัดส่วนที่เทียบกับรายได้มากเกินไปก็เรียกว่าทำประกันมากเกินไปมากเกินไปคือเทียบกับรายได้ของเราแล้วนะคะถ้าเกิดจ่ายมากไปเนี่ยในอนาคตนะเราก็อาจจะจ่ายไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องทิ้งกรมธรรม์กลางทางนะคะหรือส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนก็กังวลมากไปนะคะก็เสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุนด้วยนะคะการซื้อพวกประกัน สุขภาพนะ มันจะมี step ของเบี้ยประกันที่เพิ่มขึ้นตามอายุ มันจะไม่เหมือนสัญญาหลักนะคะ ที่ราคาเดียวกันตลอดสัญญา แต่พวกประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเนี่ย จะมีการเพิ่ม step เบี้ยขึ้นไปในอนาคตนะคะ ก็ต้องวางแผนตรงนั้นด้วยนะ ก็ต้องขอตัวแทนนะคะ ดู rate เบี้ยในอนาคตด้วยว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นเราจะจ่ายไหวไหมนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณานะคะ ก็คือเลือกประเภทแบบประกันไม่เหมาะกับความต้องการของตัวเองค่ะ เพราะขาดความเข้าใจในการซื้อนะคะ ก็คือแบบประกันที่ซื้อเนี่ยอาจจะมีคุณลักษณะที่วัตถุประสงค์ของมันอยู่ อย่างเช่นออมทรัพย์นะคะ หรือตลอดชีพ มันก็ไม่เหมือนกันอย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะคะ ถ้าเกิดเรามีความรู้เนี่ย เราก็จะเลือกได้เหมาะสมกับตัวเราเองมากกว่าค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือการ รอผลัดเอาไว้ก่อนที่ว่ายังไม่เกิดนะคะ วันที่สมัครทำประกันก็อาจจะสมัครไม่ได้แล้วค่ะ การตัดสินใจเลือกซื้อประกันชีวิตในแต่ละช่วงวัยอย่างเหมาะสมนะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องพิจารณาด้วยผู้เอาประกันเองนะ เพราะว่าจะรู้ดีที่สุดว่าความเสี่ยงของตัวเองเนี่ยมีมากมีน้อยแค่ไหน ส่วนไหนจะรับไว้เอง ส่วนไหนจะโอนออกนะคะ ไม่มีใครที่สามารถวิเคราะห์ให้เราได้ดีเท่ากับตัวเราเองค่ะ เพราะแต่ละช่วงชีวิตเราก็มีเงินที่จำกัดนะคะ แล้วก็เงินนั้นน่ะก็จะต้องมีวัตถุประสงค์ในการใช้จ่ายในแต่ละแบบในช่วงชีวิตทั้งออมทั้งใช้จ่ายในปัจจุบันเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนดีๆค่ะ ว่าจะใช้กับด้านไหนได้ความคุ้มครองชีวิต ด้านสวัสดิการ หรือด้านเก็บออม หรือด้านการชดเชยรายได้นะคะ แบบไหนเหมาะสมที่สุด ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มีแต่ให้แนะนำว่าให้ทำด้วยความไตร่ตรองอย่างรอบคอบ แล้วก็ตัวแทนที่ให้คำแนะนำก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ บางทีเรากลัวที่จะคุยกับตัวแทนนะคะ กลัวเขาจะมาโน้มน้าวเรา จริงๆตอนนี้มีตัวแทนมืออาชีพเยอะเลยนะคะ ที่เขาสามารถให้คำแนะนำเราได้ ยังไงการรับฟังเอาไว้ก่อนก็ดีกว่าค่ะก็ขอบคุณที่ตามกันนะคะ แล้วก็จะทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากอีก แล้วก็ถ้ามีคำถามสามารถถามได้ใต้คลิปนะคะ เกดจะมาตอบ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำเนื้อหาแนวไหนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลก็สามารถแนะนำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ